ประเทศไทยมี3ฤดูค่ะร้อนร้อนและร้อนมากค่ะ สงสารทหารตำรวจชั้นผู้น้อยอยู่ค่ะ ที่ไป ดูแลผู้ชุมนุมใช่ไหมคะชุดอย่างหนาค่ะ ตำรวจน็อกตายเลยค่ะเพื่อนๆชุดหนาเกินไปค่ะทั้งกระบองทั้งอะไรอีกอากาศมันร้อนค่ะประเทศไทย ชุดทหารตำรวจจะขีดจะขั้นโอ้ยร้อน สงสารอยู่ค่ะพากันใส่แขนยาวอีกต่างหากเมืองไทยเมืองร้อนนะคะไม่ใช่เมืองหนาวค่ะ ตำรวจก็สงสารอยู่ค่ะไป ดูควบคุมเดินขบวนนะ พวกเดินขบวนก็พวกตกงานพวก เขารักประชาธิปไตยเขาอยากเห็นทุกอย่างเสมอภาคกันนะคะเขาก็มาเดินให้เขาเดินเถอะค่ะผ่อนคลายค่ะ เขาได้เดินเขาก็ได้ผ่อนคลายนะคะเขาไม่เครียดค่ะเขาได้ไปเจอคนที่รักประชาธิปไตยเหมือนกันนะคะ ดีกว่าให้เขามาเครียดฆ่าตัวตายนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินก็เดินไปเถอะมันเป็นเสรีภาพนะคะเนาะเสรีภาพขั้นพื้นฐานแต่สงสารทหารตำรวจค่ะใส่ชุดอย่างหนา ใส่ชุดอย่างหนาพักผ่อนก็น้อย คนมาคุมก็มีแต่ข้าราชการชั้นผู้น้อยนะคนใหญ่ก็สั่งงานในห้องแอร์นะคะสงสารค่ะ น็อกตายเลยค่ะในที่ชุมนุมนะคะตำรวจ ชุดมันหนาเกินไปครูว่านะนี่ เดี๋ยวครูจะไปถ่ายตรงหมาจูเด้อทีนี้เด้อหมาจูหมาจูจ้า เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋ครูนั้นมาถ่ายหมาจูให้ดูค่ะหมาจูครูน่ารักไหมคะเนี่ยไม่กินข้าวไม่เห่าไม่อะไรเลยค่ะเรียบร้อยค่ะหมาจู ไปช่วยอุดหนุนมา2ตัวค่ะ ตัวหนึ่งอยู่หลังบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็จะมาโชว์น้ำตกนี้ด้วยค่ะน้ำตกนี้คุณครูซื้อมานานแล้วไม่ได้ใช้เพื่อนๆไม่ได้ใช้ทีนี้ก็เลยเอามาทำคลิปนี่แหละ สวยไหมคะน้ำตกเอามาตัวแรกมันใช้ไม่ได้คุณครูก็เลยไปให้ลูกป้าข้างบ้านนะคะ มาซ่อมให้คุณครูค่ะตอนนี้มันไหลได้แล้วค่ะ เย็นค่ะนั่งใกล้น้ำตกนะคะน้ำตกน้อยนะคะเพื่อนๆค่ะอุดหนุนช่วยชาวด่านเกวียนมาค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะอุดหนุนชาวด่านเกวียนมาค่ะเพื่อนๆค่ะ นกคุณครูก็มีนะคะแต่บินไม่ได้ค่ะไม่กินอาหารด้วยค่ะเพื่อนๆคุณครูไม่ชอบเลี้ยงสัตว์เพราะว่าครูเหนื่อยค่ะเลี้ยงสัตว์เคยเลี้ยง2ตัวรถชนตายร้องไห้3เดือนค่ะเพื่อนๆค่ะครูมากินอยู่ในสวนหลังบ้านข้างๆบ้านคือเก่านะคะเด้อ แต่วันนี้อยากจะมาบอกว่าร้อนมาก ร้อนมาก คุณครูจะมากินอะไรคะนี่ มะปรางค่ะเพื่อนๆมะปราง มะยงชิดแต่หวานมากค่ะหวานเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หวานเจี๊ยบค่ะช่วงนี้มะปรางกำลังออกนะคะช่วยเกษตรกรซื้อนะคะเพื่อนๆค่ะ กินลูกนี้นะคะ หวาน แล้วก็จะไปกินแตงโมนะคะ หวานค่ะ มาแล้ว เนื้อแตงโมยังไม่ได้ตัดค่ะเราไปตัดก่อน แค่นี้นะคะ มะปรางหวานหรือมะยมชิดก็ไม่รู้แหละเรียกว่ามะปรางหวาน แซ่บกับเพื่อนๆกำลังออกค่ะหน้านี้ค่ะมาช่วยกันซื้อเกษตรกรกับแตงโมค่ะหวานเหมือนกันค่ะ กูกินไปหลายรอบแล้วแตงโมเลยแค่นี้แหละ โอเคนะคะเอาไปแช่เย็นแช่เย็นมานะคะนี่เย็นเจี๊ยบกับเพื่อนๆค่ะ จุบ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 ซอยเกษตรกรไทยเด้อเกษตรกรไทยน่าสงสาร ประเทศไทยมี3ฤดูร้อนร้อนร้อนนะคะ <laughs> สุดยอด